ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao To มื้อนี้ไอโซเพิ่นสิพาไปกินอาหารทะลอกทะเลทุกคนโอ้ยเห็นเบาแหวเอาลงอ่า ช่องเพิ่น ก็เลยสิพากันไปทุกคน โอ้ยเพิ่นว่าแซ่บแซ่บแล้วก็ราคาถูกทุกคนอาหารสดใหม่เพราะว่ามันใกล้กับทะเลแฮงทุกคน ห่างกันบ่พอกิโลเดียวอื้อ เขาเจ้าเอาขึ้นมาทะเลพวก ร้านค้าแม่ค้าทั้งหลายเพิ่นก็ไปลัดเอามา ปลาหมึกนี่โอ้ยเพิ่นว่ากรอบ แซ่บอ้าทุกคนอะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านอาหารทะเลเด้อทุกคนเด้อตอนนี้พวกเรากำลังสิออกไปก็อยากอยู่ในห้องก็อยากสิค่ำๆแหน่เพราะอยู่นอกหั้นยังแจ้งอยู่ ไปทุกคนเจอกันอยู่ร้านอาหารทะเลอื้อ
ไข่นกไข่ลูกเนาะทุกคนเนาะ
อ่ะทุกคนหลังจากมาออกมาแต่โรงแรมก็พากันมากินอ่าอาหารทะเลเวียดนามเพราะว่ามันใกล้กับทะเลห่างกันบ่พอหนึ่งกิโล
เขาจะเป็นแบบ คือคนลาวเขาเนี่ยกินไข่เอิ้นหยังก็ เวียด
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งทะเลนำกินข้าวก่อนทุกคนเพราะว่าพวกเราหิวข้าวแฮง
หัวหน้าเมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ยเขาเอิ้นหยังก่อนมันเป็นเมนู
ลืมเลยเว้ยเขาเอิ้นหยังวะ
มากระทายก
โอ้เข้าใจอันนั้นนำได้นี่
มันเป็นยังไงซอส
ใส่ผักแพรวนำ
ลองชิมมึงเด้อทุกคนเด้อ
เด้บวงหน่อยนี่เด้แม่นบอก
คือจั่งใด
บวงจิ้มนี้มันต้องบวงนี่
มันคือ แม่นบ่
<laughs> นี่เด้บวงหน่อย
อ้าวคือใส่ไม้ถู
ว่าหน่อยใส่หมวงไงล่ะ
ไข่ลูกนกกระทา
เออแซ่บเว้ย สั่งมาหน่อยดิเพิ่มดิ เออใส่นี่ผักแพรวนำขอทาเว้ย
ว้าว อืม
เป็นซอสซอสนำ
มันอยู่บ้านเราบ่มีเนาะ
ไม่เหรอ
อืม
ไข่ลูกอยู่เวียดได้พาพาเรามาตะกี้คนเรา
really good
ไม่อยู่เวียดก่อน
จะได้ตัวนี้กินบ่ได้ปลาดก
อันนี้แม่นไข่ลูกนกกระทาเด้อพี่น้อง
ละแต่บาปมันแต่ว่ากินบ่ได้
อื้อหือ
เป็น คนเป็นประดงกินนะ
ว่ามันไงมันตัวคอน
มันเป็นประดงกินบ่ได้ดีนะ
กินไปกินไก่บ่ได้อีหลี ทำไม
แม่นเป็ดไก่อันตรายสุด
มาถามกินนะ
อยากจะเศร้า พวกมาเศร้าแล้วกระดงแต่กินยาบรรเทาสุด
แม่น
อยู่ใต้เอิ้นเกาเนาะ
แม่งกินไก่มากก็กิน
โลกโลกเกา
นี่ข้าวผัดทะเลทุกคนใส่ปลาหมอกปลาหมึกเบิ่ง
โอ้บางคนเขาปวดแห้งจนแบบโอ้ทรมานอะไรเคยเป็นคือกัน
ชิมอาหารเวียด
ปวดกระดูกมันปวดอยู่ในผมปวดอยู่ในก้างกระดูกผม
เคยเป็น
เคย
ไอ้ที่มีเสื้อแล้ว มีเสื้อแล้ว กินข้าวเช้าแล้วก็นอนเลยของเช้า
เออก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเฒ่าแล้วก็แล้วมันก็สิบ่เจ็บ
เดี๋ยวเรากินแล้วเขาจะไปเบิ่งทะเลเนาะ พอดีแสงงามๆพวกนี้ไปมาเบื่อแล้วใกล้ๆนี่ทางไหนก่อนน้ำเด้อกินกินน้ำเด้อ
ข้าวผัดเวียดนาม
อีแก่แล้วเป๊กเป๊กแล้ว
อื้อหือ
ธรรมศาสตร์ แต่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่หัวใจว่า
ต่างจากบ้านเรา
อันนี้อยู่ซานเมืองเวียดเลยทุกคน
ออกรสชาติแบบ
คันเวียดแท้ๆนี่ก็
จางๆทุกคน
ตั้งตั้งเรื่องของเวมันเวียด
อืม
เว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งอาหารทะเลนำกันเด้อทุกคน
เวียดอยู่แต่ว่า มันเป็นตัวเมืองนะ พี่ก็จะ
หอยมาแล้วทุกคน
อันนี้เป็นหอยนางรมนะทุกคนนี่
แม่นบอกเออมาลงแล้ว
เขาเห็นยังไงวะทรงเครื่องเหรอ
คือกันวะนี่
กินจะได้
อันนี้หอยยังวะ
หอย
หอยหลอดเนี่ย
หอยหลอดดีมั้ง
หอยก็เสียงเนาะ
หอยหลอดก็ใส่แก้ว
ซิม
บ่บ่
คนละโต๊ะ
เบิ่งเลยทุกคนเลย
แก้วหวานเลย คืออยู่อ่ะ ก็เจียวสุก
อืม
แก้วยัง
เจียวแบบ เจียวซีฟู้ดนะ
นี่บ่
นี่แก้วแบบนี้
ถ้ามีข้าวยอมหันกันนิด
นั่น เพราะว่าเขาปรุงกันนี่แหละเนี่ย
อืม
ลองชิมดูครับ หอยหลอดว่ะ
สลายแก้วน้ำปลากระเทียมนั่นนี่เนาะ
หอยหลอดนะทุกคน
โอ้หอยนางรม
มีต้องมีผักแก้ว
ตัดอันนี้มันรม
อืม แบบ นัวดีทุกคน อืม ทุกนะ ข้อหนึ่งเลยอ่ะ
ข้าวเครื่องปรุงใจแบบ
อืม
กลับไปขายกลับไปแล้ว
เป็นหนึ่งเลยป่ะ
เป็นแบบต้องอบนะ
บ่ บ่เป็นหนึ่ง
อืม
ปิ้ง
หอมขนาดเนาะ หอมเทียมเจียวนะ
มาเถอะหน่อยกินเถอะหน่อย
โอเคก็กับแจ่วเขา
ชายหาดทุกคนนั่นบอก นั่งแบบธรรมศาสตร์ สบาย
แจ่วต้มนะแต่ว่าแจ่วต้มน้ำปลา
ได้เขียงกินยัง
โอเครู้
ครับครับครับ
เลี้ยงมากเบิดนะก่อน มีคนหิว
มีแต่คนหิว กินเสาร์แล้วก็ผ้ากันนอนเนาะ
นี่โทรศัพท์มา
อืม อืม อืมไม่หรอก อืม อืม
กินข้าวเฮ้ย
ไข่นกกระทาทุกคน
ยังมันก็ยุ่มใจเนาะ
เบิ่งกล่องของเพิ่น
จ่องจนเขาอายเนาะ
โอ้ข่าว โอ้งามเลยเนี่ยนี่
อืม
งามเลย
ทะเลนี่งามเลยนี่
งามเลย
เออ
ปลาตัว
บ่มีบ่มีขี้เหงื่อนะ
พอดีด้านหนังงาม
อยู่บนอื่นที่มัน
อือหือ
นี่เอา
มาหมดเลย
แจกก่อน
ผักแซ่บ
แบบ
มาอีกแล้วทุกคนพอดีสามยก อ๋อยำรวมอาหารทะเล
ต้มเล้งว่ะ
เออคล้ายๆคือตุ่มเล้งเนาะ
ทุกคน
อืมอืมอ่า
ตบลิงกับมึง
คล้ายๆคือตุ่มเล้ง
เอาจุ๊บ
เนาะยังไงยากินไปก่อนเนาะ
หางนี้ ไม่ไม่ได้อันหนึ่งไม่ดูอันหนึ่ง
คนร้ายอยู่อันเนี่ย
มันถูกใจมองกินอาหารทะเลบ่ได้นี่แหละ กระด้ง
อ๋อ
โอ้โดนก่อนน้ำปลา
คือจะตีมันเนาะ
มันเกี่ยว
ปลาที่โถ
ไม่เกินยังวะย่ำบ่ ไหนมันย่ำ
ย่ำ
ยำทะเล
กินบ่ได้บ่ต้องกินได้มันอันตรายได้นี่ เบาเขายิ่งได้ ตอนนี้
อือหือ
ตายแล้วมัน
วะ
คือใส่ไม่ถูก นะ ตกนิดนึงจับปลาหน่อยนึงโอ้
คุณคุณที่ยำบัตร
อืม หวานนิดๆสมหน่อย อืมแซ่บ
แม่นแต่ ควรมาความพัดข้าวผัดเนาะผักอ่ะ
อืม หอย อืม
มึงห้อยขี่กระต่ายได้บ่เนี่ยบอกแจ็คจะเอาไปมันยังหยาบมันตัวเดียว
หอยปัง หอยปัง
ห้อยปังหรือเปล่าถ้าได้มาอีกแก้วโอ้นี่นี่ เอาจีบแล้ววะ
อืม
นี่นี่เอาโลดนี่
เอามาไหมเอามาทำไมเอามาเนี่ย โอ้กินสะเลยนะน้ำเนี่ย
อืม
โอเค โอ้มันต้องกินสิอู้น
มาเบียร์ต้องกินอาหารเวียดทุกคนบ่แม่นปิ้งมาเลย <laughs> อันนั้นเป็นเป็นเป็นประเพณีบางบางแข้งเขาเนาะ
หอยเวียดแซ่บบ่
อือหือ
แซ่บคือหอยลาว
สุดยอด
แซ่บดีห้อยแบบ
อืม
หอยเวียดนี่หวานนะเนาะ
เออหวานมันไก่ที่
แซ่บได้พี่น้อง เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกินน้ำนะกะ หาเลาะเบิ่งทะเลทุกคนคันยินเขาว่างามงาม
เดี๋ยวสิมาตามเขา
ขาวจั่วทะเล อ่ะทุกคนตอนนี้ก็พากันมาหอดทะลงทะเลเลย หลังจากกินขอกินเขามา ปลา แนมไปจนสุดสายตาเห็นแต่แบบคือคือคือแบบฝนมันสิตกนะพอดีออกมาจากหาดกับพอดีคำในนั้นนึงด้วย ปฏิโท เจ้าเป็นตาย้านแหละ พายุเข้าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเวียดนามเห็นอ่า เฟซของเวียดนาม แจ้งเตือนว่าพายุสิเข้า เข้าดีป่ะ โอ้โหฟังเสียง แนมไปจนสุดลูกหูลูกตา บ่กล้าลงนี่นึก ฟังจริงหนึ่งก็คือเสียงฝนมานี่ทุกคนมึงว้าวว้า มันใหญ่โพด โอ้ยาวไปเลยทุกคนผมโอ้ยาวลิ ป้าอะไรก็ซื้อเลยได้ทุกคน ซื้อยาวไปเลย ทางไหนก็ยาวไปเลย พิลึกพิลึกพิลึกป่านน้องแหว กูก็ว่าอยู่ มันเสียงฝนบ่เว้ยเนี่ย นี่ว่าเสียงคลื่นทะเล คือปัตยาน
กินมันก็ดิ่งเสือ
โอ้ยกูบ่กล้าหรอก
ดูดเข้าไปแมงตาย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพวกอี
นี่ไหน
แลนมันก็สิขึ้นถูก
เออ
เกี่ยวมันสิสูบเข้ามาเคยสูบเข้ามาเลย
มันดูดออกไปนอกวะ
มันดูดออกไปนอก
ป้า แห่งบอกปัตยานทุกคนเลยกู ตาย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  บ่ไหวดอกกู เนี่ยนี่บ่ไหวบ่ไหว โอ้ยมากินอาหารทะเลอยู่นี่ก็บักหลายนี่พวก เต็มเลยทุกคนเลยหา ปานนั้นเขาเจ้านั่งปิกนิกเซอร์ อ่าทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวบ่ได้ปิดคลิปก็คักครับทุกคนเพราะว่าฝ่าฝนมันมานะ บ๊ายบายทุกคนขอบขอบใจที่เบิ่งคลิปจนจบเด้อบ๊ายบาย